แล้ว
มีดเหล่าไปหนึ่งด้วยนะ
ล็อก โอ้โห แล้วไม่หลุด scope เลยครับตรงนี้ทางด้านกีตาร์เก็บตัวที่2ไปครับ แล้วมาขวานี้มีอีกตัว3
รับบทบาทการเล่น
kill 4-2 เนี่ยเริ่มยากแล้วนะครับเอาละครับแล้วตรงนี้ได้ตัดมา 1เหมือนกันโอ้ก่อนมาโอ
นี่ไง โอ้โห้ ฮะการที่จะเอาถึง3จุดเนี่ยก็น่าจะโหดเกินไปด้วยฮะแล้วดูสไลด์มาแบบนี้ระเบิดดักหน้าแบ็คจากับชีช่วยกันเล่นกับเพลงตรงนี้บอกว่าเพื่อนผมเอาให้
อุ้ย เน็ตยัดเลย <laughs>
ยังไงต่อฮะซ้ายมือ
แล้วขึ้นมาชั้น ด้านบนกีตาร์ปาดมาจะ drop หนีไม่สำเร็จครับตรงนี้โดนทางด้านกีตาร์เก็บไปแต่กีตาร์เข้ามาลุ้มฝั่งตรงนี้ได้ยิงฟรีอีสปอร์ตไปจัด2จัด 3ไหมจัด3สะบัดมาจะได้ตอนนี้ต้องรีบเหยียบไล่มาเลยครับลิงก์ไม่อย่างนั้นจะไม่ทันเอาแต่ได้เฟส9วิสุดท้ายลิงก์บอกขอเหยียบสักนิดนึงให้ชื่นใจ
โอ้โห 3 ได้นิดนิดหน่อยหน่อยมาแล้วควักอนาเทเตอร์มาหนึ่ง
อุ้ย
ยังไงตัดไป2พอ3 มาแล้ว
อุ้ย มาหายหมดแต่ด้านบนมีคนรอรับอยู่ดุกดิกครับ แล้วดุกดิกเก็บมาได้ double kill กอมบริได้มาทั้งตัวชิดได้มาตอนนี้3ตัว4ตัวเป็นของทางด้านคุกคิดครับเก็บไปได้ครับแต่ไลเซอร์คนเดียว
โอ้โห
3ปิกาโซครับบอกว่าโอ้แบบนี้ก็หล่อมหลอมครับล็อกรอไว้อยู่แล้วแล้วเข้ามาไหลตรงนี้เฮ้ยได้3เลยครับตรงนี้
แล้วเดฟแบชชีมุมนี้ของซีวานโอของฟรีจัดๆครับแล้วสลันไปเก็บอีกคอนเซ็ปต์มาได้แล้วดูว่าแต้มจะเริ่มทิ้งไปเรื่อยๆแล้วเดฟแบชชีใบหนึ่งของสลันยังไงแล้วดูสลันยิงกดไปยาวๆตรงนี้โอ้โหแล้วเป็นทางด้านของโซล่าที่เก็บไปอาฟิกาโซมาเทรดให้ได้แล้วแบทบอลไปเก็บไดรฟ์มาตรงนี้ที่คราวนี้พยายามจะอ้อมมาดักเก็บด้านขวาแล้วยิงเข้ามาตรงนี้เก็บไปได้ครับทางด้านของฮิคาริเก็บโซต้ามาแบทบอลไปโดนอาฟิกาโซมาตรงนี้แล้วดูฮิคาริ
โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ย เอาเลยครับเล่นลำบากเลยครับ W
FW
แล้วอานาฮิเตอร์คว้าไปหนึ่งกระบอกดีอาร์ไปเอบอกขอจัดหน่อยขอจัดหน่อย double kill มา
เฮ้ย